ค่ะอันนี้จงณองค์เจดีย์หลวงปู่หล้านะคะที่อยู่ด้านในนะคะ กราบองค์พระด้วยกันนะคะ ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอน้อมกราบสักการะองค์พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณเจดีย์หลวงปู่หล้า ณ วัดป่าม่วงบ้านม่วงน้อย จังหวัดสารคาม ข้าพเจ้าได้มาร่วมบุญทอดกฐิน ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เพื่อสร้างบารมีบุญแก่ตนเอง ขอให้ความสุขความเจริญจงสำเร็จแต่แด่ตัวข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว ขอให้พบเจอแต่ความดี ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุนะคะ อธิษฐานบุญไปด้วยกันได้เลยนะคะ